ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึง ชุดนี้นะคะ ที่มีเอกลักษณ์ มาก ๆ เลยสำหรับ ภาพวาดของเขานะคะ ก็คือชุดนี้จะเป็นของคุณ Stacey Demarco นะคะ แล้วก็คนวาดเนี่ย ผู้วาดก็คือคุณ Jimmy Manton ซึ่งเราจะเห็นผลงานของเขาได้จากชุดล่าสุดก็คือ พระแม่กาลีนะคะ แล้วก็ หลังก่อนหน้านั้น ก่อนพระแม่กาลีก็น่าจะเป็นไอซิส เทพีไอซิสเนาะ ที่ได้มีการ unbox ไปแล้ว แล้วก็จะมีในส่วนของ ก่อนหน้าเป็นอะไรนะ จะมีหลายๆชุดมากๆเลย จะเป็นออกไปในแนวของเทพ ออกไปในแนวของ God Goddess แล้วก็ตัว Gods and Titan นะคะ ก็จะมีคนนี้เป็นคนวาดอีกเหมือนกัน แล้วก็สไตล์การวาดเนี่ยก็จะออกมาเป็นศิลปะแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบผลงานของเขาเนี่ยสามารถตามเก็บได้เลยนะคะ แรกๆเนี่ยราคาชุดนี้เนี่ยจะตกประมาณไม่กี่ร้อยเองนะคะ แล้วก็พอช่วงหลังๆมาเนี่ยพอได้รับความนิยมเนาะ เราก็เห็นขยับราคาขึ้นไปค่อนข้างสูงเหมือนกันเลย นะ ไพ่ของคุณ ภาพวาดของคุณ จิมมี่นะคะ คุณจิมมี่เนี่ยเขาก็ณปัจจุบันเนี่ยน่าจะไป เหมือนกับเขียนภาพหรือวาดภาพให้กับทางค่ายของ Blue Angel แหละนะ ตอนนี้เนี่ยก็เลยแบบเราจะเห็นผลงานของเขา เป็นสไตล์แบบนี้นะคะ ส่วนคุณสเตซี่นะคะ เราก็ จะเห็นผลงานของเขามาหลากหลายชุดแล้ว แล้วก็เขาทำงานควบคู่กันกับคุณจิมมี่มาตลอดเลยนะ เดี๋ยวเราให้ดูชุดนี้กัน ชุดนี้เป็นอีกหนึ่งชุด ซึ่งตีพิมพ์นานแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสเอามา unbox กัน แต่เห็น พอไปสัตตู้หนังสือนะคะ ก็เลยแบบหยิบชุดนี้ขึ้นมา แล้วก็มาค้นหาดูว่าในช่องยังไม่ได้มีการรีวิวชุดนี้นะคะ ก็เลย นำมาแนะนำให้เพื่อนๆได้เห็นหน้าภาพของเขากันเพิ่มเติมอีกหน่อยหนึ่งเนาะในส่วนนี้ไพ่ชุดนี้จะมีทั้งหมด 40 หน้า 40 หน้า 40 ใบนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับคู่มือแบบนี้นะคะ ให้ดูหน้าไพ่เล็กๆเนาะ ตัวอย่างเป็นแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ชุดนี้เนี่ยจะไปเกี่ยวกับ goddesses หรือว่าพวกเทพีทั้งหลายนะคะ แล้วก็ gods จะเป็น feminine and masculine divine เป็นเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นแบบผู้หญิง พลังทางเพศหญิง เขาเรียกอะไรนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางฝั่งผู้หญิง แล้วก็มีฝั่งผู้ชายนะคะ ก็คือเป็นเทพ เป็นเทพีนะคะ เทพที่เป็นผู้หญิงอะเนาะ แล้วก็ชุดนี้ชื่อว่า Goddesses and Sirens นะคะ อาจจะอ่านยากนิดนึงเนาะในส่วนของตัวอักษรเขานะคะ เดี๋ยวเรามา unbox กันค่ะชุดนี้ว่าจะสวยงามขนาดไหนเนาะ ถ้าใครชื่นชอบในสไตล์การวาดภาพแบบ เทพแบบพระแม่กาลีหรือว่าไอซิสเนี่ย เราว่าชุดนี้เป็นอีกหนึ่งชุดที่น่าสนใจนะคะ ก็น่าสะสม นี่ค่ะตัวคู่มือนี่คือคุณ Stacey Demarco นะคะ คนนี้นี่ แล้วก็คนนี้คือคุณจิมมี่ค่ะ เป็นคนวาดภาพชุด ทั้งซีรีส์ <laughs> ต้องเรียกว่าเป็นซีรีส์เลยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างเยอะเลย ถ้าเราจะไม่ผิดหูน่าจะสัก 5-6 ชุดได้นะคะ ที่เป็นฝีมือการวาดของคุณจิมมี่ที่ ร่วมกันกับทางคุณสเตซี่นะคะ แล้วก็ แต่ละมีที่คั่นหนังสือด้วย โอเค ก็อันนี้นะคะ จะเป็นของค่าย Beyond Words นะคะ ชุดนี้เนี่ยนานแล้วตีพิมพ์ตั้งแต่ประมาณปี 2013 นะคะ เขาตีพิมพ์มาแล้ว 2 รอบ 2011 กับ 2013 นั่นเองนะคะ แล้วก็ ไหนดู สารบัญเขากันก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นคำนำกันก่อนเลย แล้วก็วิธีการใช้ไพ่ของชุดนี้ว่า ใช้ไพ่ของเขายังไงบ้างนะจ๊ะ รวมถึงสเปรดไพ่น่าจะอยู่ในส่วนนี้นะ ถัดมาก็คือ ความหมายของไพ่แต่ละใบทั้งหมด 40 ใบนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวผู้เขียนผู้วาดภาพนะคะ ศิลปินผู้วาดนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดู กันใน in details นะ tools ที่คุณอาจจะใช้ ก็จะ พูดถึงเหมือนกับว่าแนะนำเนาะเป็นการแนะนำสำหรับคนที่เป็นมือใหม่เนาะ มีอะไรวิธีต่างๆที่เราจะไปใช้ได้วิธีการเก็บรักษาไพ่เก็บรักษาตัว การ์ดพวกนี้นะคะ แล้วก็ นี้อะไรเนี่ย Pantheon Technique นะคะ Spread the room สอนวิธีการที่จะดูไพ่นั่นแหละนะ ที่จะอ่านไพ่ <laughs> อย่าเรียกว่าดูไพ่ เรียกว่าอ่านไพ่ละกันนะคะ นี่เป็นแบบ1ใบนะ แล้วก็จะมีเป็นแบบ mirror หรือว่าเป็นดูแบบ2ใบแบบนี้นะคะ แล้วก็ triple goddess ก็จะดูแบบ3ใบค่ะ อันนี้เป็น 6 ใบ อันนี้จะใช้เป็นอะไรเนี่ย the flower นะคะ six card spread แล้วก็แบบ7ใบ โหดูเป็นเหมือนแบบพลังงานของเพศหญิงใช่ไหมนี่ เป็นตัวสัญลักษณ์ของเพศหญิงนะคะ แล้วก็ priestess journey นะคะ ก็จะดูแบบ10ใบแบบนี้ก็จะมีการเรียงแบบ เป็นบรรทัดบรรทัดขึ้นไปนะคะ โอเค แล้วก็ ถัดมาคือความหมายของตัวไพ่เขานะคะ ก็จะมีตัวอย่างของการ์ดตัวอย่างของไพ่ด้านบนนี้นะคะ แล้วก็ชื่อไพ่แล้วก็จะมีความหมาย ซึ่งในตัวของการ์ดของเขาเองเนี่ยค่ะ ก็จะมีระบุแบบนี้เหมือนกันระบุชื่อเทพเนาะเทพีใช่ไหม แล้วก็จะระบุในส่วนของตัว keyword หรือว่า คีย์หลักๆของ เทพองค์นี้ของเทพีองค์นี้นะคะ แล้วก็จะมีในตัวคู่มือเนี่ยก็จะอธิบายไว้เป็นประโยค สั้นๆทำให้เราเข้าใจเรื่องราวของ ไพ่ใบนี้ได้นะคะ Amaterasu เป็น Sun Goddess of the Shinto Faith เป็นตามความเชื่อของชินโตนะคะ ก็ จะมีเทพองค์นี้นะคะ เป็นผู้หญิงนะ She is one of the most loved of the Japan deities, and there are many myths surrounding her. เป็นเทพที่แบบรักความสงบนะ <laughs> อ่าฮะ แล้วก็เหมือนกับกลมกลืนไปกับธรรมชาติค่ะ เรียกว่า เป็นอะไรที่กลมกลืนกับธรรมชาตินะคะ แล้วเขาก็จะเล่าเรื่องให้ฟังว่าเทพองค์นี้คือใครอะไรยังไงนะคะ โอ้ย <clears throat> I love myself. I carry the divine spark of the goddess within me. Now sprinkle the solar water upon yourself. มีวิธีการช่วยแบบ healing อะไรต่างๆ พวกนี้ด้วยนะคะเนี่ย เป็นความเชื่อนะอันนี้ Ask what can I do next to grow myself? Listen and write down anything. มีให้คำแนะนำไว้ด้วยนะคะ ในตัวคู่มือเขาเนาะ เอ๊ะ แต่ทำไมแต่ละอัน อ๋อ กระโดดข้ามไปค่ะ <laughs> อันนี้ก็จะอธิบายเรื่องราวของเทพองค์นี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบด้าน shadow side. If our strong healthy self-esteem tips over into arrogance is not true balance in this world full of celebrities who are ก็จะอธิบายเกี่ยวกับด้าน dark side ด้วย คือหมายถึงว่าแบบเหมือนกับมุมที่เรามองว่ามันเป็นมุมที่อาจจะต้องระวังระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในส่วน symbol นะคะ สัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้นะคะ ของเทพองค์นี้ นะ แล้วก็ในส่วนของ ส่วนนี้จะเป็นเหมือนกับ พิธีกรรมหรือเปล่า <laughs> อารมณ์แบบจะช่วยให้เรา connect กับเทพองค์นี้ได้ จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ โอเค แต่ละแผ่นเนี่ย แต่ละใบเนี่ยนะคะ การ์ดแต่ละใบก็จะมีองค์ประกอบที่คล้ายๆกันแบบนี้เลยนะ นี่มีเทพอโฟรไดต์ด้วยนะคะ เทพีอโฟรไดต์ อโฟรไดต์ self love พูดถึงเป็นเทพ ของการรักตัวเอง รักตัวเอง ฟังดูทำไมเห็นแก่ตัวไม่ใช่ self love นะคะ เป็นการแบบไม่ทำร้ายตัวเองอะ่ะ รักตัวเองในมุมนี้ Romantic love comes into focus. Build your love of self from the inside out. You only fear because you lack self love. เขาบอกว่า เราเพียงแต่แบบกลัว เพราะว่าเราขาดความที่เรารักตัวเองแล้วก็ยอมรับ ก็เลยทำให้เราเกิดความกลัวขึ้นมานะคะ เพราะเราไม่ได้ยอมรับแล้วก็มีความเมตตารักตัวเองมากพอนะคะ เราก็เลยเกิดความกลัว โอเค ก็ทั้งหมด 40 ใบนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยค่ะ เขาก็จะพูดถึงผู้แต่งไว้นะคะ ว่าคือใครอะไรยังไง แล้วก็ ศิลปินผู้วาดภาพชุดนี้นะคะ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นเหมือนกับคำแบบ บรรณานุกรมเหรอ ข้างหลังก็จะเป็นแบบ ชื่อนะคะ แล้วก็ บอกเหมือนกับสรุปให้เราฟังว่า เอ้ย เทพองค์นี้คือใครอะไรยังไงนะคะ เนี่ย ก็จะมีความหมายให้ นี่ Ammit คือ Egyptian lion goddess who ate dead souls deemed to be impure อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะบอกว่าแบบเป็นเทพ เป็นเทพีที่ เหมือนกับเป็นสิงโต หัวเป็นสิงโตปะ แล้วก็แบบ ที่จะกินวิญญาณของคนตาย <laughs> วิญญาณของคนตายใช่ไหม เนี่ยค่ะ ก็จะอธิบายสั้นๆ กระชับกระชับให้เราเข้าใจได้ว่า คือใครหรอ อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้สนุกสนานไปกับไพ่ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน นี่ค่ะ เขาจะมาในกล่องแบบนี้นะคะ นี่ รุ่นก่อนๆนะ เขาจะทำออกมาประมาณอย่างนี้นะ <laughs> เก๋ๆไปอีกแบบ ขอดูไพ่เนาะ จะมาในที่ล็อกไพ่แบบนี้นะคะ นี่ ด้านหลังสวยงามมากๆ เหลืองทองมากเลยค่ะ เป็นสีทอง เรามองเป็นสีทองนะ มันไม่ได้แบบเหลืองซะทีเดียว นี่ค่ะ ยุคนั้นนะคะ <laughs> ยุคนั้น ยุคประมาณสัก 2000 ไม่รู้ คือยุคก่อนหน้านี้ ตัวไพ่นะคะ จะค่อนข้างออกมาในมุมของการ เขาจะชอบทำแบบเป็นไพ่แบบ glossy แบบมันๆเงาๆแบบเนี้ยนะ แล้วมันก็ดูเข้ากันกับภาพของเขาด้วยนะ มันดูสวยอะค่ะ ให้นึกภาพของไพ่พระแม่กาลี หรือว่า Gods and Titan น่าจะประมาณนี้ คล้ายๆกันเลยค่ะ เหมือนกันเลย ซีรีส์นี้เขาจะเหมือนกันเลย แล้วซีรีส์นี้ก็จะเป็นประมาณแบบเทพค่ะ เขาก็จะเทพแต่ละองค์มา แล้วก็เอามา เรียกว่าเอามาใช้ ไม่ใช่เอามาใช้ เอามาสื่อ เอามาสื่อสาร เอามาให้ข้อความให้กับเราเนาะ ก็จะได้แบบเรียนรู้ในเรื่องราวของเทพไปด้วยเนอะอีกทางหนึ่งเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวไพ่เขากันค่ะ นี่สวยงามไหม ภาพแรกนะคะ Amaterasu อามาเทราสุ เป็น self esteem ค่ะ เป็นเรื่องราวของการ self esteem นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของความ strength ความแข็งแกร่งนะคะ อุ้ยเป็นผู้หญิงเหรอ เขาเป็นผู้หญิงเหรอ Sirens Aphrodite self love นะคะ Artemis ค่ะ individuation duation นะคะ Athena นะจะพูดถึงเป็นผู้หญิงที่ฉลาดใช่ไหม Athena นี่เขาจะเป็นแบบเทพีที่ฉลาด เป็นเทพที่ฉลาดเลยเป็นก็พูดถึงเรื่องราวของการวางกลยุทธ์อะไรอย่างนี้นะคะ นี่ให้ดูภาพความงามของเขานะคะ ชุดนี้เนี่ยเป็นชุดแรกๆเลยของงานวาดของคนนี้นะคะ ก็อาจจะแบบภาพก็ยังไม่ได้คมแบบแจ๋วมากขนาดพระแม่กาลีหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่แต่ว่ามันมีเค้าโครงคล้ายๆกันนะคะ สไตล์การวาดนะ Helen of Troy ค่ะ Beauty นะคะ เป็นเทพี Hera แน่ Commitment ค่ะ Isis เป็นเทพแห่งการปกป้องคุ้มครองเนี่ย protection ยุคหลังๆอาจจะดูสวยกว่านะ หรือเปล่า นี่คือพระแม่กาลีในมุมของเขานะ ณตอนนั้นนะใช่ไหม เห็นไหมแต่ละช่วงก็จะมีพัฒนาการแตกต่างกัน พระแม่ลักษมีค่ะ ลักษมี เป็นเรื่องราวของ prosperity นะคะ เป็นเทพแห่งความแบบมั่งคั่งสมบูรณ์ เขาเรียกอะไรนะ มั่งคั่ง เป็น prosperity มันดูแบบร่ำรวยอะทรัพย์สมบัติมีแบบโชคลาภ Lilith equality นะคะ อย่างที่เราทราบกันเนาะ Lilith เขาจะเป็น Lilith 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 จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความเท่าเทียมกันของเพศหญิงเพศชายอะไรเงี้ยค่ะ Sekhmet เป็น reduction นะคะ Gateway Sirens คือ temptation ดูแบบว่ายั่วยวนมาก ๆ เลยนะคะ <laughs> สวยเชียว นี่นี่นี่แน่ White Buffalo Woman ค่ะ เป็นเรื่องราวของความสงบ Peace Peaceful เหมือนกับสงบศึกอะไรอย่างเงี้ย เยมายา เยมายา ก็เป็นเรื่องราวของความหวังนะคะ โอเค ทั้งหมด 40 ใบเป็นยังไงเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ยสำหรับชุดนี้นะคะ ดูแล้ว ก็อาจจะไม่ได้ว้าวมากขนาดชุดแบบล่าสุดชุดปัจจุบันของเขานะคะ ก็ลองเลือกดูค่ะว่าสนใจในมุมไหน บางคนอาจจะชอบในมุมของ Goddess คือแบบผู้หญิงเลยแบบรวมเหล่าเทพก็อาจจะได้ความรู้ในเรื่องราวของเทพแต่ละองค์ ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะได้รู้จักลักษณะเด่นๆของเทพีเนาะเขาเรียกเทพีใช่ไหม เทพีแต่ละองค์ตรงนี้ค่ะ ว่าเขามีจุดเด่นยังไงนะคะ แล้วก็เอาจุดเด่นของเขานั่นน่ะมาใช้ในการอ่านไพ่อ่านภาพเนี่ยนะคะ แล้วก็เอาไปใช้เป็นคำแนะนำในการ เลือก ดำเนินชีวิตได้นะคะ โอเค การสับไพ่ก็ใหญ่อยู่นะ ตัวการ์ดเขาจะค่อนข้างใหญ่แบบ ก็คือ Oracle แบบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ ด้วยตัวการเคลือบเงาแบบนี้มันก็จะออกลื่นๆหน่อยนะคะ ก็จะทำให้ สับได้ดีไม่ได้ติดกันเนาะ ขอบเก็บมาโอเคนะคะ ใช้ได้ แล้วก็การกรีดไพ่ทำได้อย่างดีเลยค่ะ จะมีความลื่นเงา กรีดฟรึบได้เลยนะคะ อ่าฮะ โอเค ก็อันนี้อะไรเนี่ย Persephone ใช่ไหม เขาอ่านอย่างนี้ใช่ไหม Cycles ค่ะ เป็นเมียของ Hades ไหม <laughs> คนนี้นะคะ เรื่องราวของ Cycles ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายเขานิดนึงก็ได้เนาะ ในส่วนของ จะยากก็ตรงที่อาจจะต้องเปิดหากันนิดนึงค่ะ ไล่ตามตัวอักษรเนาะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีหมายเลขมาให้ แน่ แต่ว่าชุดหลังๆเขาก็รู้สึกว่าพัฒนาขึ้นใช่ไหม ก็ถ้าใครชอบแนวภาพวาดประมาณนี้นะคะ ก็ตามเก็บสะสม <laughs> สะสม แต่ถ้าคิดว่าไม่ได้ใช้ไม่ได้อ่านอะไรอย่างนี้แน่ๆ ก็อาจจะสกิปชุดนี้ไปก่อนก็ได้นะ แต่ก็ได้ความรู้ดีนะ ต้องบอกว่า อ้าว หาไม่เจออีก Persephone อยู่ไหนนะ 127 ค่ะ It's time for a change มันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะ and it will be positive ค่ะ แล้วมันก็จะต้องแบบเป็นอะไรที่แบบต้อง positive ด้วย ต้องคิดบวกไว้ ต้องเป็นเชิงบวกไว้นะคะ Respect your own natural cycles ค่ะ ยอมรับมันเหมือนกับ ก็เคารพในกฎ ของธรรมชาติวัฏจักรชีวิตอารมณ์คล้ายๆอย่างนั้นนะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะคะ ก็ยอมรับให้ได้เนาะเพื่อจะได้ไม่ต้องทุกข์มาก มองมันในมุมบวกไว้นะคะ Be mindful of seasonal changes and go with the flow เห็นไหมบอกแล้วว่าก็ไปมันตามนี้แหละ ก็คือเรียกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็น มันจะบอกว่ามันเป็นสัจธรรม คือมันย่อมมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพอเมื่อไหร่ที่เราเจอกับการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็อยากจะให้ทำความเข้าใจกับมัน ยอมรับมันให้ได้นะคะ แล้วก็เล่นไปตามนั้น เล่นไปตามบทบาท เมื่อไหร่ที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลง เราก็แค่ทำไปตาม เหตุปัจจัยณตอนนั้น แล้วก็สิ่งที่เราควรจะต้องทำณตอนนั้นที่เราเจอนะคะ อะไรที่มันเหมาะสมณขณะที่เราต้องแก้ต้อง action นะ โอเค taking this into account in your diet and activity level ทำไมมันมีถึงเรื่องของ diet your diet and activity level ด้วยนะคะ ระดับเรื่องของกิจกรรมอะไรต่างๆ พวกนี้ Go with the flow taking this The god Zeus and his brother Hades, gods of the underworld, were discussing โอเค ก็คือใช่จริงๆด้วยเทพีเพอร์เซโฟนีใช่ไหม เขาเป็นเมียของเฮเดสค่ะ ที่แบบเหมือนกับเฮเดสเนี่ยรักมากแล้วก็ลักพาตัวนางลงไปอยู่ในโลก โลกอะไรนะ โลก นรก <laughs> นรก นะคะ แล้วก็ it seemed that Hades เนี่ย respect แล้วก็ wanted a queen for himself เขาอยากได้คนนี้เป็น queen ของเขานะคะ Persephone เนี่ยเขาเป็นลูกของ Zeus หรือ Zeus เนี่ยนะคะกับ Demeter ใช่ไหมเป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์เทพแห่งพืชพันธุ์ธัญญาหารแหมเราว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินเรื่องนี้มาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะข้ามไปนะคะ เขาก็เป็น เทพีที่ต้องลงไปอยู่ เป็นเหมือนกับ <laughs> จะเรียกว่า ก็ดูเป็นผู้หญิงที่พิเศษนะ คืออยู่ได้ทั้งบนบกแล้วก็ไม่ใช่ ขอโทษขออภัยขออภัย อยู่ได้ทั้งบนโลกมนุษย์และอยู่ใต้ พิภพเขาเรียกอยู่ในนรกได้นะคะ เธออยู่อย่างละครึ่งนะ ก็จะ เรียกว่า เราจะเห็นเทพี องค์เนี้ยอยู่ที่ไพ่ทาโร่ไรเดอร์เวทใช่ไหม ใบที่เท่าไหร่นะ1 2 0 1 2โอเค น่าจะใบที่3ใช่ไหมเบอร์2นะคะ ราชินีพระจันทร์นั่นเองอะนะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทย เราจะเห็นนั่นแหละคนนั้นนะคะ คือ Persephone นะ แล้วก็เขาเนี่ยก็จะกลับขึ้นมาอยู่บนโลกมนุษย์ประมาณสัก 6 เดือน แล้วก็ช่วงไหนที่เธอไม่ได้อยู่ในโลกมนุษย์ โลกมนุษย์ก็จะแบบ คือพอเธอลงมาอยู่ในนรกอะ ก็ข้างบนก็จะดูมืด ดูแบบว่านะคะ พืชพันธุ์ธัญญาหารก็จะไม่ได้อุดมสมบูรณ์ขนาดตอนที่เธออยู่ข้างบนนะคะ ว่าแม่เศร้าโศกเสียใจไง แม่ของเธอก็คือ Demeter ใช่ไหม อันนี้เขาก็จะเล่าเรื่องให้ฟังค่ะ หลังจากนั้นอันนี้ล่ะ resisting natural growth or cycle is not useful นะคะ การที่แบบไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงอะไรพวกอย่างเงี้ย มันอาจจะแบบไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรสำหรับการพัฒนาตัวคุณเลย แล้วก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับชีวิตที่มันมีความสุขนะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องยอมรับมันให้ได้ใช่ไหม It's natural part of life of เอ้ย to grow up to transform จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับในมุมของการที่เราจะต้องแบบพยายามที่จะโตขึ้น เติบโตขึ้น เรียนรู้และเติบโต แล้วก็มีการ transform ตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ในทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะ มันบางครั้งมันอาจจะเป็นขั้นตอนที่แบบดูเป็นกระบวนการที่ดูน่ากลัวโหดร้ายไปนิดนึงนะคะ ดูน่ากลัวอะ แล้วก็บางครั้งก็อาจจะแบบไม่อยากจะยอมรับมันในเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้เป็นมุมที่เขาบอกว่ามันอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ บางครั้งเราเจอกับการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆพวกนี้นะ มันอาจจะทำให้เรารับไม่ได้ ไม่สามารถที่จะควบคุม คือแบบมันอาจจะทำให้เรา เขาเรียกอะไรนะ ถ้าแรงๆหน่อยก็อาจจะแบบช็อกในมุมของแบบ เอ้ย ไม่เคยเจอแบบนี้ แล้วต้องมาเจอก็อาจจะแบบรับไม่ได้บ้างนะคะ ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ ควบคุมไม่ได้ สิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้อยู่แล้วเนาะ We must adapt to them the best way possible เพราะฉะนั้นเนี่ย อยากจะให้แบบเราระมัดระวังในเรื่องของการที่แบบเราอาจจะต้องทำอะไรเท่าที่มันเป็น เท่าที่มันทำได้นะคะ ณ ตอนนั้น ณ สิ่งที่เรากำลังเจอนะ อะไรที่เหมาะสมที่สุด ณ ปัจจุบันที่กำลังเจอการเปลี่ยนแปลงอยู่ ก็ปรับไป ทำไปนะ อย่าไปฝืนในเรื่องของราวของการเปลี่ยนแปลง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะจ๊ะ อือฮึ <laughs> ทำไมรู้สึกเหนื่อย <laughs> โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบทที่แบบ เราจะ connect กับ Persephone เนาะ Bless the fruit of the underworld. Upon eating it, I agree to change for the better. คือมองว่าในเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะเป็นการที่นำพาไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น สิ่งที่ดีกว่า ณ ปัจจุบันนี้นะคะ แน่ โอเค นี่ก็เป็นคู่มือเขานะคะ รู้สึกว่าให้ข้อมูลไว้ได้เยอะเหมือนกันนะคะสำหรับตัวคู่มือนะจ๊ะ โอเค ก็ฝากชุดนี้ไว้อีกหนึ่งชุดให้เพื่อนๆได้ชมความงามของไพ่ของเขากันนะคะ กับคุณ Jimmy Manton นะสำหรับผู้วาดนะคะ แล้วก็คุณสเตซี่นะคะ ที่เป็นผู้แต่งชุดนี้ไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบผลงานของทั้งสองคนนี้ก็สามารถตามดูได้นะคะ ใน เว็บในเมืองไทยเรายังไม่เห็นนะตอนนี้หมายถึงว่าเขาอาจจะเคยเอาเข้ามาแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้นำเข้ามาแล้วหรือเปล่าเนาะอันชุดนี้ ถ้าจะมีก็น่าจะเป็นลองไปส่องดูที่ Bookdepository นะคะ น่าจะยังมีอยู่เนอะเดี๋ยวยังไงเราใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างของคลิปนะคะ ก็จะได้ง่ายต่อการที่จะลิงก์เข้าไปเพื่อที่จะไปสั่งซื้อกันได้นะจ๊ะ อ๋อ ลืมบอกไปนิดนึง ช่วงนี้จะแอบนานๆนิดนึงนะคะ น่าจะประมาณสัก 30 วันเลยแหละ เรียกว่าอะไรดีล่ะ ประมาณ 20 ถึง 23 วันถึง 30 วันประมาณนี้ค่ะ ในการที่เขาจะจัดส่ง อ๋อ ลืมบอกไป 30 วันคือ 30 วันทำการนะคะ ไม่นับรวมเสาร์อาทิตย์นะคะ โอเค ก็อันนี้ฝากไว้สำหรับชุดนี้ที่ชื่อว่า Goddesses and Sirens นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ชมกันด้วยไม่อยากพลาดคลิปใหม่กดติดตามไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ